สงกรานต์นี้ อควาเรียภูเก็ตจัดเต็ม การแสดงสุดอลังการตลอดวัน 12 ถึง 16 เมษายนนี้ พร้อมกิจกรรมมากมาย เอาใจทุกคนสำหรับวันหยุดยาวนี้ ที่อควาเรียภูเก็ต ชั้น B1 เซ็นทรัลภูเก็ตฟลอเรสตา
วันตรุษหยุดการหยุดงานสัง
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่อควาเรียภูเก็ตนะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ตอนนี้เดือนเมษายนแล้วอากาศร้อนแบบนี้มาเที่ยวอควาเรียภูเก็ตกันดีกว่านะครับ เพราะว่านอกจากกิจกรรมคลายร้อนมากมายให้คุณได้ชมกันแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มการแสดงมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ เรียกว่าจ่ายค่าบัตรครั้งเดียวเนี่ยคุ้มเลย เพราะว่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้โชว์ของเราเรียกว่าอลังการมากนะฮะทั้ง Bird of Paradise เป็น feel ของ สวงสวรรค์เลยนะครับ อยากให้คุณได้ดูมากๆ แล้วก็รวมไปถึงการแสดงของแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยนะครับ เราเพิ่มการแสดงมาหลากหลายมาก เรียกว่าเต็มวันเนี่ยได้ชมทั้งวันเลยนะครับ รวมไปถึงน้องๆนะครับ ที่นี่เนี่ยสัตว์น้ำกว่า 25,000 ตัวกว่า 300 ชนิดเนี่ยนะครับ ยังไม่พอนะฮะเราเพิ่มน้องๆมาให้ได้สนุกสนานกันด้วยนะครับ อย่าง Common Marmoset เนี่ยนะครับ น้องลิงน่ารักมากนะครับ เป็นลิงที่ร้องจิ๊บจิ๊บเหมือนนกเลยนะฮะน่ารักมากๆ แล้วก็รวมไปถึงคาวติด้วยนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นนี่ต้องมาดูตัวจริงที่นี่เลย หรือว่าใครที่อยากดู meerkat นะครับ meerkat เนี่ยน้องๆมากันเยอะเลย แล้วซุกซนน่ารักมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นสัตว์อื่นๆเนี่ยนะครับ เรียกว่าเรานำเข้ามาให้ได้ชมกันให้ได้สนุกสนานน้องๆนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยอยากชวนมาเล่นสนุกสนานกับ น้องๆสัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับ เรียกว่าจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโปรโมชั่นที่ยังคงเอาใจส่วนลด 20% นะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรได้เลยนะครับ ก็ มาสนุกสนานกันนะครับที่อควาเรียภูเก็ตชั้น B1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตานะครับ สงกรานต์นี้อยากชวนกันมาที่อควาเรียภูเก็ตนะครับ เพราะว่าเรามีพาเหรดด้วยนะครับ เป็นพาเหรดสงกรานต์โดยเฉพาะสนุกสนานกันได้เลยที่อควาเรียภูเก็ตนะครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ